สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะนำเสนอ ต้มพะโล้ขาหมูค่ะ ขาหมูเลาะค่ะนี่ค่ะคุณแม่ก็ เอาแบบที่เป็นแบบเลาะเอาไปทอดนิดนึงค่ะ ไปทอดแล้วก็คุณแม่ก็เอามาหั่นค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะขาหมูประมาณ1 กิโลกรัมค่ะ นี่ค่ะ ก็เครื่องพะโล้ก็ เป็นข่าแล้วก็เครื่องพะโล้นี่ค่ะ ธรรมดาธรรมดาบ้านนอกเรานี่แหละค่ะเครื่องพะโล้ ห่อละ5 บาท แล้วก็มีซีอิ๊วน้ำตาลเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆคุณแม่ก็ต้มน้ำไว้นะคะเพื่อนๆคะต้ม พะโล้ขาหมูเขาก็จะมีลักษณะแบบว่า ค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ญาติใช้มือก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ขาหมูลงไป ขาหมูเลาะค่ะเพื่อนๆขาหมูเลาะ คุณแม่ก็จะทำแบบสไตล์คุณแม่นะคะที่เคยทานนะคะแต่ก่อนคุณแม่ก็ทาน รสชาติค่อนข้างหวาน ค่ะแต่ตอนนี้คุณแม่จะไม่ค่อยใส่หวานนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เพื่อนๆก็รู้นะคุณแม่เป็นเบาหวานก็จะลดหวานนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ใส่ข่าลงไปค่ะข่าแล้วก็ รากผักชีค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้เนี่ยค่ะเพื่อนๆต้มขาหมูของคุณแม่จะกินเหมือนกับขาหมู ขาหมูก็ได้นะ กิน แต่ เราไม่มีน้ำจิ้มวันนี้เพราะว่า ต้องรอลูกมาเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มขาหมูนะคะ ก็เลยเป็น พะโล้ นี่ค่ะใส่ลงไป พะโล้คุณแม่จะไม่เน้นหวานนะคะเพื่อนๆเราก็ทำตามสไตล์ครอบครัวของเราละค่ะ เราไม่ได้ไปเน้นทำขายถ้าทำขายเราคงจะทำแบบว่ารสชาติ ที่เขากินกันทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ซีอิ๊ว ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆแบบบ้านๆเราเนาะเรา ไม่แบบว่า ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ คุณแม่ก็จะใส่ ซอส ซีอิ๊วขาวหมดใส่ซอสเลยค่ะเพื่อนๆใส่ซอสเพิ่มให้เขาหอมนะคะเพื่อนๆใส่ซอสเพิ่มให้เขาหอม ก็นี่ค่ะใส่ผงนัว ลงไป แล้วคุณแม่ก็จะเติมน้ำตาลด้วยนะคะ คือคุณแม่ก็เติมเหมือนกันค่ะน้ำตาลแต่คุณแม่ก็จะไม่ใส่มากนะคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใส่ช้อนหนึ่ง ใส่แค่นี้ก็พอค่ะเพื่อนๆ ต้มเนี่ยมันแบบว่าต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆใช้เวลาเป็น ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเขาถึงจะเปื่อยยุ่ย เขาถึงจะเปื่อยยุ่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย <coughs> สีน้ำ ใสค่ะเพื่อนๆเราจะยังไม่ช้อนฟองออกนะคะเพราะว่า จะเอาให้เครื่องเขา จมสักนิดก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมาดูกันต่ออ๋อพุ่งเลยคุณแม่ก็จะหรี่แก๊ส ประมาณกลางนะคะเพื่อนๆค่อยๆเขา นั้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าใช้แก๊สแรงๆเนี่ยน้ำเขาจะ เป็นขุ่นๆไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังเป็นสีสวยอยู่ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันอีกสักพักนะคะเพื่อนๆค่อยมาดูกันอีกสักพัก ปิดให้เขาละอุก่อนค่ะละอุค่ะคำว่าละอุ ค่ะกำลังเดือดอยู่ ปล่อยเคี่ยวสักพักนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมาดูกันต่อค่ะ กำลังจะ ยังไม่เปื่อยนะคะเพื่อนๆขาหมูเขาค่อนข้าง แต่สียังได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่ไข่ลงไปค่ะพอดี มีไข่อยู่ ไปเอายืมไข่กับน้องมา นี่ค่ะใส่ไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไข่10 ใบ นี่ค่ะ ส่วนไอ้ที่แบบนี้คุณแม่จะยังไม่ใส่นะคะเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วเขาเดือดมามันจะ แตกค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็จะชิมดูนะคะเพื่อนๆชิมดู ว่ามันขาดเหลืออะไรมั่ง สีสวยค่ะเพื่อนๆชิมดูค่ะ คือเพื่อนๆ ความหวาน ติดนิดนึงค่ะคือรสชาติอย่างนี้แหละ แต่ความจืด ไม่มีความจืด ค่ะยังมีคุณแม่จะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วบางคนเขาก็ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ แต่คุณแม่ว่าใส่น้ำปลาเนี่ยเขาจะได้หอมเพราะว่าเราไม่ได้ ใส่น้ำตาลเยอะนะคะแต่ว่ารสชาติ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นพะโล้ ขาหมูเลาะนะคะ พะโล้ขาหมูเลาะ แล้วก็เราจะกินแบบขาหมู มีน้ำจิ้มเดี๋ยวลูกมาคุณแม่ก็จะเอาพริกสด มาทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ทำง่ายๆค่ะก็พริก กระเทียม พริกกระเทียม บางคนก็ใส่เกลือบางคนก็ใส่น้ำปลานะคะ ยังจืดดีค่ะยังจืด สงสัยไม่พ้นเกลือแล้วมั้งนี่ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ อ่ะปล่อยไว้สักพัก เขาก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ขาหมูเนาะขาหมูเห็นไหมคะ เขาก็จะใช้เวลานิดหนึ่งอ่ะ ใช้เวลานิดหนึ่ง แม่ก็ จะจิ้มดู ก็จิ้มลงได้ค่ะแต่ว่ายังไม่นุ่มนะคะเพื่อนๆ คือต้ม พะโล้ขาเลาะของเราเนี่ย ทำง่ายๆค่ะไม่ต้องแบบว่า ทำขั้นตอนเยอะแยะค่ะ คือ เราแค่เอา ไปทอดค่ะไปทอดเพื่อให้หนังมันเขาแบบเป็นแบบกล้ามๆสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบกล้ามๆสักนิดนึงนะคะเพราะเวลาที่ต้มปั๊บนี่เขาจะได้จับกันอยู่นะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่หลุดออกจากเนื้อนะคะ เขาจะจับกันอยู่นี่ค่ะคือเคล็ดลับของการต้มบางคนเขาก็เอาไปเผาไปอะไรเนี่ยค่ะแต่คุณแม่เอาไปทอดนะคะง่ายๆคือเราเน้นทำง่าย กินได้แล้วก็อร่อยด้วยตามรสชาติที่เราตั้งใจทำค่ะเพื่อนๆ คือเขาทำง่ายค่ะแต่ใช้เวลาเพราะว่าเราต้องการให้เขาเปื่อยคือ ไม่ใช่ทำเอาคอนเทนต์นะคะให้เปื่อยเพราะฉะนั้นเรารออีกสักแป๊บนะคะอีกสักแป๊บอีกสักแป๊บ ค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อค่ะเพื่อนๆ ดูกันต่อ ไข่ คือ ไข่เราก็ไม่ได้คลุกกับ ซีอิ๊วนะคะเพราะว่าซีอิ๊วไม่มีไปขอซีอิ๊วเขา ไม่เหนียวแล้วล่ะแต่ก็ไม่เปื่อยนะคะ กำลังพอดีพอดีเลยค่ะ เพราะว่าพะโล้ขาหมู พะโล้ขาหมูขาเลาะเนี่ย ธรรมดาก็ต้องเปื่อยนะคะอร่อยยิ่ง อุ่นไปเรื่อยๆ เขาก็ยิ่งอร่อยค่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกรอบ คือทำไมคุณแม่บ้านๆชิมบ่อยจังคือคุณแม่บ้านๆไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรตายตัวเราจะปรุง ให้ถูกรสชาติที่เราทานนะคะ พอได้ปั๊บเราก็พอนะคะเพื่อนๆพอได้ปั๊บเราก็พอคือตอนนี้รสชาติ แบบนิ่งแล้วค่ะ เค็มพอดี เค็มพอดีความหวานติดนิดนึงไม่หวานเยอะนะคะเพื่อนๆ คือแต่ก็มีความหวานอยู่ค่ะนิดนึงนะคะกินไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนค่ะ ไม่เลื่อนไปไหนค่ะ ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนเราต้องพูดแบบนี้ค่ะพูดภาษาให้ชัดเจนค่ะ กินไม่เลี่ยนค่ะคือซดน้ำก็ได้หรืออะไรก็ได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว คุณแม่จะมีผักมาใส่ด้วยสักเผื่อลูกอยากกินขาหมูกิ้มนะคะ ค่ะมาดูกันต่อ คุณแม่ก็เร่งไฟนิดนึง คุณแม่ก็จะเอานี่ค่ะ เป็น คะน้าค่ะ นี่ค่ะคะน้ากำหนึ่ง เก็บที่หนานข้างบ้านนี่แหละเป็น ของน้องสะใภ้เขาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะจะทำการ จุ่มลงไปเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเผื่อลูกเขาหิวแบบข้าวขาหมูอะไรเนี่ยพอลูกมาลูกขายกับข้าวมาเอาพริกสด มาโขกมาตำให้เขา แล้วก็ทานได้นะคะเป็นทั้งพะโล้เป็นทั้งกินข้าวขาหมูจิ้มน้ำจิ้ม แล้วแถมก็กินได้ด้วยนะคะกินแบบพะโล้ก็กินได้นะคะกินแบบขาหมูก็กินได้นะคะเพื่อนๆ กินได้นะคะของคุณแม่บ้านๆกินได้ค่ะเพื่อนๆ เป็นยอดแบบยอดคะน้านะคะยอดคะน้า ที่น้องเขาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ เอาลวกสักนิดนึง นี่ค่ะ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะธรรมดาเขาก็ใช้ต้นใหญ่แต่คุณแม่คือ เราก็ทำง่ายๆค่ะ ทำง่าย ทำสะอาด ทำง่ายกินได้ด้วยนะคะ หมดแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นผักที่คุณแม่เป็นยอดคะน้านะคะ ยอดคะน้าต้นเล็กๆค่ะ มาไว้สำรองไว้สักเผื่อลูกชายกลับมาจากขายของลูกชายลูกสะใภ้กลับมาจากขายของเขาจะได้ กินพะโล้ก็ได้หรือว่ากินเป็นขาหมูจิ้มพริกก็ได้ค่ะแต่ว่าพริกนี่คุณแม่กะว่า รอให้เข้ามานะคะคุณแม่ถึงจะโขกพริกให้เขาแป๊บเดียวเองค่ะทำง่ายๆพริกโขกพริก เราโขกเอาค่ะเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆเราโขกเอาค่ะ เราไม่ได้ใช้เครื่องปั่น ทีนี้เขาก็จะเป็นฟองนิดนึงเราก็ ช้อนฟองออกค่ะเพื่อนๆช้อนฟองออกนะคะ คือทำง่ายค่ะเพื่อนๆวิธีทำง่ายๆสำหรับบ้านๆของเราค่ะแต่ว่า เขาก็ใช้เวลาค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำ คอนเทนต์อะไรคุณแม่ก็ตัดต่อไม่เป็นค่ะ ตัดต่อไม่เป็นก็ทำแบบนี้เลยค่ะ คุณแม่ก็ถ่ายแบบสดๆกันตัดต่อไม่เป็นค่ะ ลูกชายแชมป์พากินเขาก็อยู่กรุงเทพ คือทำเสร็จไปแล้วน้องชายก็ส่งไปให้พี่ เอาลงให้แม่หน่อย คุณแม่เขาชอบคือลูกสนับสนุนค่ะเพื่อนๆค่ะลูกสนับสนุนคุณแม่ก็จะหลีแก๊สนิดนึงนะคะ คือถ้าพูด เรื่อง เดี๋ยวค่อยดูที่เราลวกผักไปแล้วรสชาติน้ำก็จะเป็นยังไงคะเพื่อนๆชิมอีกแล้วค่ะ รสชาติเขาก็ยังนิ่งๆอยู่ค่ะยังนิ่งๆคือ ได้ที่เลยค่ะเพื่อนๆได้ที่เลยรสชาติของเรา ค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อเป็นการเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวต่อไปแต่ว่า ก็ถือว่าทานได้นะคะเพื่อนๆทานได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทานได้ค่ะตรงนี้เป็นเอ็นด้วยก็ยังเสียบเข้าเลยเนาะ นี่ค่ะทานได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทานได้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ เราก็จะเคี่ยวไปอีกก็ถือว่าเดี๋ยวคุณแม่ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เคี่ยวไฟนิดๆ นี่ค่ะใส่นี่ลงไปเลย ใส่นี่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ขาเลาะพะโล้พะโล้ขาเลาะค่ะ นี่ค่ะพะโล้ขาเลาะ นี่ค่ะเพื่อนๆสีสันสวยมากน้ำก็สีใสค่ะทำไมน้ำถึงสีใสดีคุณแม่บ้านๆคือคุณแม่ ไม่เปิดไฟแรงค่ะเปิดไฟน้อยๆค่อยๆเคี่ยวเข้าไปน้ำเขาก็จะไม่ข้นค่ะแต่ถ้าเราเปิดไฟแรงอ่ะน้ำจะข้นนะคะเพื่อนๆมีไข่ด้วย สีไข่เขาก็ยังไม่เข้มค่ะเพราะว่า คุณแม่เอาใส่ทีหลัง ไปหาไข่มาเอาใส่ทีหลังไม่เป็นไรค่ะเราทำเรากินอีกแค่สีไม่เป็นไรค่ะขอให้รสชาติใช้ได้เนาะสำหรับคนบ้านๆของเราเนาะค่ะเพื่อนๆคะก็ถือว่าเสร็จนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ คือ เช่นเดิมค่ะคุณแม่ก็ขอฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณแม่เพียรคุณแม่บ้านๆนะคะ ในช่อง YouTube ช่องแชมป์พากินนะคะ ไปถ้าไม่รู้ก็ไป search หากดหาแชมป์พากินนะคะช่อง YouTube ค่ะคุณแม่เพิ่งทำได้ ไม่กี่ EP เองค่ะ นี่ค่ะ ไปรวมกันลูกนะคะ เพื่อนๆ สีน้ำสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะสีน้ำค่ะ เพื่อนๆคะรสชาตินี่ สุดยอดสำหรับบ้านๆของคุณแม่บ้านๆนะคะ คุณแม่บ้านๆก็ทานรสชาติอย่างนี้นะคะ คือเราอย่าไปซีเรียสค่ะ เราทำอาหารกินเราก็ต้องเน้นรสชาติที่เรากินได้นะคะเพื่อนๆ เราจะไปเอาแบบรสชาติที่เขาเวลาเขามาติเรามาอะไรเราเนี่ย พะโล้นี่มันต้องรสแบบนี้รสแบบนี้นะ มันถึงอร่อย ใช่ มันก็อร่อยค่ะ มันก็อร่อยสำหรับเขา แต่พอเรามากินปั๊บ มันก็คนละกลิ่นคนละรสอีกอะค่ะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราทำตามใจเราที่เรากินนะคะ แต่ถ้าเราทำรสเขาเขาว่าอร่อย เรากินไม่ได้ก็เหลือเสียดายค่ะ เพื่อนๆ เสียดายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆคะคุณแม่ก็จะโม้มากไปละ พรรณนามากไปละค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ